ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาช่วยพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็นซุสนะครับจาก one piece นั่นเองซุสคือสัตว์เลี้ยงของบิ๊กมัมนะทุกคนก็คือเป็นสี่จักรพรรดินะครับในเรื่องของ one piece นั่นเองนะครับก็ในวันนี้คือผมจะมาช่วยพี่หวานนะครับแล้วก็มีการแกล้งด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเราแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะจ๊ะผมมุ่งหน้าสู่800,000 sub 900,000 sub 1 ล้าน sub ไปกัน
โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะ
ว้าโหว้าโหว้าฮ่า สวัสดีเต่าน้อย
ตอนนี้อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮู
นายเหงาไหมเดี๋ยวฉันจะให้ของนะ
ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคน
จะให้เจ้าเต่านี่ทุกคนผมจะให้ของเจ้าเต่านี่นะครับเอาไปเลยเพชรเม็ดโต
แต่ว่านะคะทุกคนวันนี้นะคะหวานได้ทำการ
เอาไปเลย
ล้างผลาญไอ้มอดดอไปแล้วนะคะทุกคน
ผมคือ Mr. Beast in Minecraft ทุกคน Mr. Beast in Minecraft
ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าคลิปนี้นะคะไอ้พวกตัวละครจากดอเนี่ยไม่มีทางมาทำร้ายเราได้แน่นอนทุกคน
ทุกคนมั่นใจเลยว่าวันนี้คือผมจะไม่แกล้งพี่หวานแม้แต่เซนเดียวนะครับว่าวันนี้เราจะมาช่วยพี่หวานกันนะครับ
ก็ต้องไปดูคลิปกันเอานะคะทุกคนซึ่งหวานได้ทำการแบบว่าล้างไปให้หมดเลยแบบลบไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวใครมันดันเลยวะเนี่ย
เป็นเจ้าตัวนี้เองผมให้ทุกคนเดานะครับน่าจะเห็นในปกคลิปกันแล้ว นี่ เป็นคลาวเพชรนะครับก็คือเป็นเมฆนั่นเอง
โอ๊ยอะไรอะ เฮ้ย ทำไมมันถึงมีเพชรอยู่ที่เจ้าเต่าทะเลนี้ได้ล่ะ
อุ้ย ไม่ได้เดี๋ยวหวานขโมย
ถ้าเราอ้าวเต่าโอ้แล้วคือเต่ามันเอามาล่อหน้าล่อตาเราแล้วมันก็ไม่ให้เราอะขอได้ไหมอะอยากได้อะ
ขอยึดเพชรคืน ใช่เต่าเอาไปแล้ว ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเป็นตัวละครจากการ์ตูนนะครับผมก็คือซุดนะครับจาก one piece นั่นเองก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงของบิ๊กมัมนะครับก็จะเป็นก้อนเมฆคนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะทุกคน
โอ้ยเมื่อกี้กำลังจะเดินไปเอาเลยแต่ว่าไอ้เต่าเดินเอาก่อนเต่าฉันขอได้ไหมเพชรอะ ขอได้ไหมเธอมีเยอะมากเลยนะ แล้วในทะเลก็มีพวกอัญมณีอะไรอัญมณีคืออะไรวะทุกคนหมายพูดไม่ชัดอีกแล้ว
นี่ก็จะมีสองร่างนะครับนี่จะเป็นร่างเจ้าเล่ห์หน่อยนะนี่ก็จะเป็นร่างร้องไห้
มีพวกอัญมณีมีพวกอัญมณีพวกทองพวกอะไรถ้าแบบว่าถ้าเราแบบไปเขย่าเขย่าจากทรายทุกคน
โอเคไป เราก็จะมาช่วยพี่หวานนะครับเพราะว่าเราแกล้งเขามาเยอะแล้ว เราก็สงสารพี่หวานกันหน่อยนะครับ
ซึ่งขอได้ไหมเพชรอะ
#save save พี่หวาน
ขอได้ไหมเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ อ้าว
ทุกคนมั่นใจเลยว่าวันนี้คือผมจะไม่แกล้งพี่หวานแม้แต่เซนเดียวนะครับอย่าทำร้ายน้องเต่า
คอนจากดอเนี่ยไม่มีทางมาทำร้ายเราได้แน่นอนทุกคน นี่แน่ไม่ให้อุ้ย ฮะ
นี่คือการเตือน
เดี๋ยวระเบิดมาจากไหนอะอย่าบอกนะว่าตีแค่นี้ก็ต้องถึงขั้นจะทำร้ายร่างกายกันเลยอะเกินปุยมุยก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาทำการเอาชีวิตรอดซึ่งอย่าไปใกล้เต่าบ้านเลย
ครั้งที่หนึ่ง นี่คือการเตือนครั้งที่หนึ่ง ในเมื่อทำร้ายเต่าก็เต่าไปเลี้ยงซะ
ขี้งกไม่พอทุกคนจะทำร้ายร่างกายเลยแค่ เดี๋ยวแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นอยู่เลยอย่าบอกนะว่าแกวาร์ปมาไม่ใช่ละไม่ใช่เต่าละน่าจะไม่ใช่เต่าละ
เอาเต่าไปเลี้ยงเลย
เริ่มไม่ใช่ละขอไปข้างบนดีกว่าทุกคนเหมือนว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาเต่าไปเลี้ยงเลย
ว่าตรงนี้มันก็หายไปอย่าบอกนะว่าตัวเดียวกันน่ะโอ้แล้วนี่มันวาร์ปไปวาร์ปมาเหรอแล้วเชือกมาจากไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับเป็น
ไม่รู้อ่ะทุกคนทิ้งไปละแต่อย่าได้ตามจองล้างจองเวรกันเลยนะไปละจ้าเดี๋ยวแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ซุส ไหนบอกจะไม่แกล้ง
เดี๋ยวมันไม่ใช่เต่าแล้วมั้งเนี่ยนี่แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเต่าบ้าอะไรมันวาร์ปไปวาร์ปมาได้เนี่ยฉันว่าแกไม่ใช่ละ
เดี๋ยวผมจะ อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม
เอาละทุกคน เราจะต้องทำการขึ้นไปข้างบน
เราจะเป็นร่างนี้แล้วกัน
เฮ้อ
นี่
ครั้งนี้แหละมันตามเรามาไม่ได้แน่อะไรเนี่ย ซุดเหรอ
มา
ซุดไหนวะซุดแบบเทพเจ้าสายฟ้าเหรอหรืออะไรซุดไหนวะใครมันร้องไห้วะ
มา ทำร้ายฉัน
เสียงร้องไห้จากไหนวะ หมาม้าทำร้ายฉันหมาม้าอะไรวะหมาม้าไหนอะหมาม้าทำร้ายฉันอะเอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะทำไมมันดุกดิกดุกดิก มันเห็นเราไหมเนี่ยมันคือตัวเอ้ย
เห็น
หวัดดีเธอคือซุดเหรอ
ชื่อ เธอชื่ออะไร
เดี๋ยวนะหน้าตากับลายเส้นแบบนี้
ขออยู่ ด้วยได้ไหม
ต้องใช่แน่ๆ
ใช่อะไร
จาก one piece แน่ๆ
เอ้ยเราถูกด้วยหวานก็ดูการ์ตูนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เธอชื่ออะไรขออยู่ด้วยได้ไหม ฉันชื่อหวานอะซึ่งจะคือน้องกำลังเศร้าเหรอถึงมีเสียงฟ้าร้องแบบนี้เนี่ยคือฉันก็ไม่ได้ไปไหนเลยเธอใจเย็นๆนะใจเย็นๆเราคุยกันได้อยู่ด้วยกันก็ได้แต่ว่าอย่าโมโหแบบนี้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายกันทั้งคู่ก็นั่นแหละคือเธอชื่อซุสเหรอ
ฉันโดน หมามาทำร้าย
ซุสจาก one piece เหรอ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของโอ้บิ๊กมัมใช่ไหมมาม่าที่เธอพูดถึงหมายถึงบิ๊กมัมหรือเปล่า
ใช่
ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าซุดที่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนี้น่าจะมีตัวเดียวแล้วแหละมาม่าทำร้ายเธอเหรอทำไมอ่ะทำไมเขาต้องทำร้ายเธอด้วยโอ้ทำไมใจร้ายขนาดนี้อ่ะโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอย่าร้องอย่าร้อง
ฉัน ไม่แข็งแกร่งพอ
นี่เราปลอบคนไม่ค่อยเก่งด้วยสิต้องมาปลอบไอ้ตัวนี้ซะได้ฉันไม่แข็งแกร่งพอโอ้ยใช่เหรอฉันรู้วิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งนะก็คือการฝึกฝนยังไงล่ะต้องฝึกฝนหนักๆจะได้มีแรงจะได้แข็งแกร่งพอยังไงล่ะทีนี้หมามาก็ไม่ทำร้ายแล้ว
<laughs> ร้องไห้ ร้องไห้และร้องไห้
โหแล้วร้องไห้หนักด้วยโอ้ไม่อยากคิดภาพเลยว่าบิ๊กมัมจะทำร้ายซุดแบบไหนถึงได้ร้องไห้งอแงขนาดนี้ไม่เป็นไรนะงั้นก็ไปกับฉันก็ได้นี่ ซุดสามารถทำให้อากาศเปลี่ยนอะสามารถทำให้อากาศแปรปรวนได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรคือการที่มีหิมะตกแต่ว่ามีฟ้าผ่าแบบนี้วะเนี่ยอย่าซุดอย่าซุดซุดซุดอย่า
เสียใจ
เดี๋ยวมาฉันจะโดนลูกหลงเอานะ
เสีย
ฉันว่าอย่าทำเลยดีกว่านะ
ใจ
<laughs> ปล่อยให้มันหิมะตกแบบนี้น่าจะดีที่สุดเสียใจบวกหิวอ๋อโอเคก็คือพูดตรงๆก็คือโมโหหิวนั่นแหละโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะหาอาหารให้ละกันแต่ว่าเธอช่วยทำให้หิมะนี่หยุดตกได้ไหมเพราะว่าฉันลายตามากๆเลยฉันขออยู่กับเธอได้ไหมฉันจะช่วยเธอเอาหายไปไหนละได้ว่าแต่เธออยู่ไหนวะเนี่ยได้อยู่ด้วยกันก็ได้แต่ว่าห้ามทำฟ้าผ่าอีกนะไม่งั้นฉันว่าฉันต้องตายแน่ๆเลยอะถ้านายช่วยฉันเดี๋ยวฉันจะแลกด้วยการหาอาหารให้แล้วกันนะโอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นภูเขาล้วนๆเลยอะสงสัยต้องเข้าป่าแล้วแหละซุสอ๋อนี่ก็คืออารมณ์ดีแล้วใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนสีเนี่ยโอ้แต่หน้าตาดูเยิ้มมากเลยอะหน้าตาดูแบบไม่ไหวไม่ไหวนั่งบนผมไหมนั่งได้เหรอมันนั่งได้ด้วยเหรอ
นี่ อยู่ด้วยกันฉันจะทำหน้าอย่างนี้แล้วกันนะ นั่งบน ผมไหม <laughs> นั่งได้
เดี๋ยวนะนึกว่ามีแค่แบบพวกใน one piece ที่นั่งได้หรืออะไรอย่างงี้ซะอีกอันนี้คืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่งได้จริงๆด้วยเฮ้ยแล้วฉันนั่งแบบนี้เธอขยับได้หรือเปล่าเนี่ยเธอจะหนักหรือเปล่า
นี่เราไปเที่ยวกันดีกว่า
เอ้า ฉันตกอ่ะฉันตัวหนักไปเหรอหรือฉันต้องไดเอทหรือเปล่าฉันต้องควบคุมน้ำหนักหรือเปล่าเนี่ยขออีกทีอ้าวก็ได้นี่โอ้แล้วชิลเลยอ่ะโอ้ลอยชิลเลยอ่ะไปที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นป่าที่มีอาหารน่ะตรงนี้มันเป็นภูเขาล้วนๆเลยไม่มีอาหารให้กินหรอก
ไหน ไหน ได้เลยแม
โอ้โหแล้วตรงนี้เป็นหิมะด้วยทุกคนได้เลยแม่ฮะเดี๋ยวฉันไม่เป็นแม่เธอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแม่เธอคือบิ๊กมัมไม่ใช่หรอเรียกมัวซัวแบบนี้บิ๊กมัมโมโหโดนฉันฆ่าโดนฆ่าตายแน่ๆโอเคเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเอาแตงโมให้เธอกินแล้วกันเพราะตรงนี้แตงโมเยอะมากๆเลย
่ ฉันจะ ตัดขาดกับหมามา
โอเค อ่ะมานี่เลยเจ้าหนูฉันจะตัดขาดกับ ฮะฉันจะตัดขาดกับมามะโอ้ไม่ได้ไม่ได้เธอเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงของเขานะเธอจะมาทำตัวแบบนี้ไม่ได้ขอบคุณนะอร่อยมากไม่เป็นไรเนี่ยถ้าเธอยังไม่อิ่มนะเนี่ยขุดกินได้เลยมีเยอะมากๆแบบว่ามีเหลือๆฉันเป็นของเธอแล้วฮะเป็นของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากได้หรือว่าแบบเธอเลวร้ายอะไรนะแต่ว่าแบบมันไม่สมควรนะที่จะขอคนอื่นมา
ขอบคุณนะ อร่อยมาก ฉันเป็นของเธอแล้ว เธอ ร้องไห้แล้วนะ
เธอชื่ออะไรก็บอกไปแล้วว่าชื่อหวานแล้วงอแงอะไรอีกเนี่ยเอาก็เอางอแงอีกแล้ว
<laughs>
เอาโอ้โหโอ้โห โอ้โห คืองอแงทีเป็นอย่างนี้เลยเหรอ งั้นก็เอาเป็นว่าพูดเอาใจเขาไปก่อนเลยกันซุสกลับมา
ฉันไม่กลับมาแล้วฉันไม่กลับมาแล้ว
ซูส ซูสกลับมาเอาแล้วบินหายไปเลยอ่ะคือโกรธขนาดนั้นเลยเหรอซูสกลับมาฉันเลี้ยงเธอก็ได้หายไปเลยอ่ะไม่รู้ว่าหายไปไหนแต่ว่าหายไปเลยอ่ะงั้นเราก็ต้องขุดแตงโมมาโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยซูสกำลังจะขุดแตงโมมาแบบมาง้อเลยอ่ะแต่ว่าน้องดันมาทำตัวแบบนี้ทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะถ้าโอ๊ย กำลังจะพูดว่าถ้าทำตัวแบบนี้อีกจะไม่รับเลี้ยงอะนะซุสกลับมาดิเดี๋ยวนี้เลยนะมาคุยกันให้รู้เรื่องฉันบอกว่าฉันจะรับปากเลี้ยงนายก็ต่อเมื่อนายเป็นคนนิสัยดีแค่นั้นเองฮะจะยังไงไหนพูดมาสิซุสฮะจะยังไงอยากให้ฉันเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าอยากกลับไปหามาม่าให้เลือกสองทางนี้ซ้ายหรือขวาซ้ายคือฉันขวาคือบิ๊กมัมแป๊บหนึ่งอ้าวคืองอแงอยู่ขอคิดแป๊บหนึ่งใช่ไหมได้ขอคิดแป๊บหนึ่งได้ก็เข้าใจแหละก็บิ๊กมัมก็แบบเป็นคนที่เลี้ยงเขามานานปวดหัวเอ้าน้องเป็นไรอะ
ก็ไม่มีหัวด้วยเหรอ
โอเคหรือเปล่าเป็นอะไรอ่ะหรือว่าน้องกำลังจะระเบิดเขียวหรือเปล่าโอ๊ย นั่นใช่จริงๆด้วยอย่ามาใกล้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาใกล้อย่านั่นไงปวดหัวก็ไปไกลๆสิก็รู้อยู่ว่าตัวเองระเบิดก็อย่ามาใกล้สิโอ๊ยอย่า ถึงกับเกมค้างเลยฮะท่านผู้ชมแล้วมันเกิดตรงที่เดิมด้วยอย่า
ไหนบอกแกไม่แกล้งอยู่นี่
ซูดเราคุยกันได้เราคุยกันได้ ถูกไหมถ้ารู้ว่าตัวเองปวดหัวแล้วตัวเองระเบิดก็อย่าทำเพราะเมื่อกี้ฉันตายไปแล้วฉันมีของจะให้อะไรอย่ามาอะไรอ่ะคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยฮะสัตว์เลี้ยงที่เป็นก้อนเมฆเหรอคืออะไรอ่ะไหนดูซิเหมือนจะใช้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะมันบอกว่าต้องย่อแล้วกดทำไมมันไม่เห็นใช้ได้เลยอ่ะ
ฉันมี ของจะให้
ลองกระโดดไม่เกี่ยวเลยเหมือนมันจะไม่มีขีดแบบว่าเขียวๆให้ใช้ได้ด้วยแหละไหนลองดูซิขอทำให้ดูซิเป็นยังไงอ่ะมันแบบใช้ได้เหรอหรือยังไงไม่เข้าใจอ่ะมันต้องกระโดดเหรออ๋อคือต้องให้อาหารน้องเหรอใช้ไงวะเนี่ยโอ้ อ๋องี้นี่เองแล้วถ้ากระโดดล่ะอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งแล้วมันทำอะไรได้อีกไหนดูซิ
พี่หวานเป็นไร
มีแล้วก็มีย่อนี่คืออะไรวะอ๋ออันนี้เป็นลูกของเธอเหรอหรืออะไร เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนอุ้ยแล้วเราวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วแล้วกระโดดสูงมากใช่มีลูกด้วยเหรอแต่นายเป็นตัวผู้นะ มันได้ด้วยเหรอโอ๊ยไม่น่าเลยไม่น่าสนเลย
พอดีพอดี
แล้วทำอะไรได้อีกหรือเปล่านอกจากเนี้ยแบบว่าฉันหมายถึงตัวเธอทำอะไรได้อีกหรือเปล่ายกเว้นแบบว่าพวกปรับเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วก็เสกอะไรเงี้ยพอดีฉันมีเมียแล้วหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยสามารถหาอาหารให้กินได้จริงเหรอแต่ว่าฉันมีอาหารแล้วดิไหนลอง ฉันอยากกินไก่ทอดอะอยากกินไก่ทอดเผ็ดๆสามารถหาได้หรือเปล่าแบบว่าบินไปหาเหรอหรือยังไงคือไม่เข้าใจคือทุกคนหวานจะบอกว่าเรื่อง one piece เนี่ยหวานไม่ค่อยดูนะคะ เดี๋ยวนะทำกันอย่างนี้เลยเหรอทำกันสดๆแบบนี้เลยเหรอโหน่ากลัวมากนะเอาดีน่ากลัวมากคือหวานจะบอกว่าทุกคนเรื่อง one piece เนี่ยหวานไม่ค่อยได้ดูนะคะแบบว่าหวานดูแค่ภาคแรกๆแล้วก็หลังๆมาหวานไม่ได้ดูเลยพวกตัวละครอะไรแบบนี้หวานก็เลยไม่รู้ว่ามันมีแบบทักษะอะไรหรือว่าชื่ออะไรกันบ้างโอ้
เอาหายเลย
นะคะทุกคนการทำอาหารด้วยฟ้าผ่านะคะทุกคนเป็นอย่างนี้นี่เองไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้โหแล้วไก่ทอดหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วตรงตามที่เราพูดเลยอยากกินไก่ทอดเผ็ดๆนี่ไงได้มาแล้วเดี๋ยวนะ ฉันมีหัวเซนิสึร่างผู้หญิงแต่มันขึ้นชื่อว่าหัว 4GaNZe หวัดดีฉันคือแม่ของเธอเอง
ใครเข้าสิง
สวัสดีใครเข้าสิงแม่ ไม่ใช่เข้าสิงมันเป็นแค่หน้ากากเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเลยแกไม่ใช่แม่ฉันอ้าวเดี๋ยวฉันแม่แก ลูกนี่แม่เองหนูแม่เองที่บอกว่าจะรับเลี้ยงคนที่เอาแตงโมให้กินนะหนูแม่เองหนูแม่สู้นะนั่นไงหนู แม่เองหนู ลูกแม่เอง
แกไม่ใช่แม่ฉัน
หนู โอ้โห เดียที่มีไอ้นี่อยู่เราถึงกระโดดสูงแล้วก็เร็วโอ้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีไม่รอดไม่รอดไม่อ้า หนู แม่เองกูแม่มึงไง
แกเป็นใครมาเข้าสิงแม่ฉัน
โอเค แกเป็นใครมาเข้าสิงแม่ฉันโอเคทุกคนว่าถึงเวลาที่จะต้องถอดหัวแหละหนู
แม่
แม่เองใช่แม่คนที่เอาแตงโมให้กินไงลูกเนี่ยแตงโมเนี่ย โอ้เราโอ้โหเรามาทำทรงเรียกแม่ ฆ่าแม่ไปตั้ง 2-3 รอบแล้วไม่ต้องมาอ้อนจ้ะไม่ต้องจ้ะไม่ เพราะฉะนั้นนะพาแม่ไปเลยไปอ้าว เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยหนูเป็นอะไรจ๊ะหนูเป็นอะไร ไหนหนูบอกแม่สิหนูจะพาแม่ไปไหนหนูคุยกันก่อนเดี๋ยวโดนลักพาตัวหรือนี่ทุกคนซึ่งหวานก็ไม่รู้นะว่าตัวละครซุดแบบใน one piece เนี่ยหนูอ้าว
ผมไม่ตาย
เฮ้ย รอดเฮ้ยโดนสูงไม่ตายทุกคนว่าต้องเป็นเพราะก้อนเมฆนี่แน่เลยเฮ้ยโคตรเจ๋งโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ไงพลังของผมไม่
นี่ไงพลังของผมต้องแก้ตัวกัน <laughs>
ต้องไม่เชื่อคือตั้งใจจะฆ่าแม่แหละแต่มาทำทรงพูดว่าเป็นพลังของตัวเองไม่เราจากกันตั้งแต่ไม่เราจากกันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอย่ามาแตะต้องตัวฉันฉันรู้ ฉันรอดเว้ยวู้ฮู้ก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครจะนั่นไงหวานว่าเลยมันจะต้องเป็นตัวที่ไม่ดีแน่ๆ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานนะคะทุกคนเป็นกำลัง